突っ張ることが男のたった一つの勲章だって、この胸に信じて生きてきた。
แพ็คมาดีมากนะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกบสื่อนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับการรีวิวหนังสือการ์ตูนนะครับ แต่ในวันนี้ผมไม่ได้มารีวิวหนังสือการ์ตูนมังงะแต่อย่างใดนะครับ แต่วันนี้ผมจะมารีวิวหนังสือการ์ตูนนะครับ สัญชาติไทยแท้ๆนะครับ ที่แต่งเรื่องแล้วก็วาดโดยคนไทยนะครับ นั่นก็คือเรื่องอภัยมณีซาก้านะครับ ซึ่งภาคนี้ก็จะเป็นภาคแรกนะครับ เป็นภาค Tale of the Two Princes นะครับซึ่งอภัยมณีซาก้านะครับเคยตีพิมพ์มาแล้วในนิตยสารบูมนะครับ นิตยสารบูมนี่ก็เป็นลิขสิทธิ์ของเน็ตนะครับ แล้วก็นิตยสารบูมนะครับก็จะมีการ์ตูนไทยตีพิมพ์อยู่ในนั้นด้วยนะครับ หนึ่งในนั้นก็คืออภัยมณีซาก้านะครับเอาละครับเนื้อเรื่องจะเป็นอย่างไรนั้นนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปอ่านและรึกความหลังก่อนนะครับ แล้วผมจะมาอธิบายให้เพื่อนๆฟังนะครับ ขอตัวไปอ่านก่อนนะครับ
The next day.
เนื้อเรื่องก็มีว่าณเมืองนครรัตนานะครับมีกษัตริย์นามว่าท้าวสุทัศน์ปกครองอยู่นะครับและท้าวสุทัศน์ก็มีองค์รัชทายาทอยู่2คนนะครับคนแรกมีชื่อว่าอภัยมณีส่วนคนที่2มีชื่อว่าศรีสุวรรณและ2พี่น้องนี้ก็นิสัยแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับคนพี่อภัยมณีก็เป็นชายหนุ่มสายชิลใช้ชีวิตอย่างอิสระตามใจอย่างที่ตัวเองต้องการส่วนคนน้องศรีสุวรรณมีนิสัยรักการต่อสู้เป็นชีวิตจิตใจโดยมีกระบองเป็นอาวุธคู่กายใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการฝึกวิชาต่อสู้และชอบท้าประลองยุทธกับคนอื่นไปทั่วอยู่มาวันหนึ่งได้มีการลอบทำร้ายท้าวสุทัศน์เกิดขึ้นจากคนที่แฝงตัวเข้ามาเป็นองครักษ์ในขณะที่ท้าวสุทัศน์ได้เข้าตาจนนั้นนะครับศรีสุวรรณกับอภัยมณีก็ได้มาช่วยพ่อของเขาเอาไว้แต่ก็ดูท่าทีเหมือนจะรับมือกับศัตรูไม่ไหวทันใดนั้นเองนะครับก็มีแม่ทัพที่มาพร้อมกับดาบเล่มใหญ่มาช่วยไว้แม่ทัพคนนี้มีชื่อว่าแม่ทัพพลอินหลังจากเหตุการณ์นี้ผ่านไปท้าวสุทัศน์ก็ได้โกรธเป็นอย่างมากและลงโทษอภัยมณีกับศรีสุวรรณโดยส่งตัวไปที่สำนักตักศิลาเพื่อให้ศึกษาเล่าเรียนวิชาที่เหมาะสมกับตัวเองนานถึง2ปีเต็มและถ้าไม่ถึง2ปีก็ห้ามกลับมาที่เมืองนี้เป็นอันขาดและเหตุการณ์ต่างๆก็ได้เริ่มต้นขึ้นนับจากนี้นะครับ ก่อนที่จะไปดูในส่วนของรูปเล่มนะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับการ์ตูนเรื่องอภัยมณีซาก้านะครับอภัยมณีซาก้านะครับไม่มีพระนำหน้านะครับอ่านว่าอภัยมณีซาก้านะครับข้อมูลนี้บอกมาจากผู้เขียนโดยตรงเลยนะครับอภัยมณีซาก้าดัดแปลงมาจากวรรณคดีชื่อดังนะครับซึ่งเป็นผลงานเอกของสุนทรภู่นะครับและฉบับดัดแปลงนี้ก็แต่งเรื่องโดยคุณอินดิโก้และวาดภาพโดยคุณสุพจน์เอ หรือมีชื่อจริงว่าคุณสุพจน์อนวัตกชกร อภัยมณีซาก้านะครับมีทั้งหมด 3 ภาคนะครับและปัจจุบันยังไม่จบนะครับภาคแรกนะครับก็คือภาคที่ผมรีวิวอยู่นี้นะครับ Tale of the Two Princes นะครับภาคที่ 2 The Pirate Dawn นะครับภาคที่ 3 The Tale of Two Brothers นะครับที่ยังไม่จบนะครับเพราะนิตยสารการ์ตูนรายสัปดาห์นะครับได้ปิดตัวลงไปในปี 2014 นะครับแต่ไม่ต้องตกใจไปนะครับเพราะเนื้อเรื่องกำลังดำเนินเขียนต่อนะครับเพราะฉะนั้นแฟนๆเรื่องนี้รอติดตามกันได้เลยนะครับและในอดีตนะครับการ์ตูนอภัยมณีซาก้านะครับเคยตีพิมพ์มาก่อนหน้านี้แล้วนะครับทั้งฉบับที่ตีพิมพ์ลงในนิตยสารรายสัปดาห์นะครับแล้วก็ตีพิมพ์รวมเล่มนะครับซึ่งจะเป็นลิขสิทธิ์ของเน็ตนะครับแต่ปัจจุบันนี้นะครับลิขสิทธิ์เป็นของพี่สุพจน์เอนะครับผู้วาดเรื่องนี้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับใครที่ซีเรียสเรื่องลิขสิทธิ์นะครับสบายใจได้เลยนะครับ เอาละครับเรามาดูในส่วนของรูปเล่มกันนะครับขนาดของรูปเล่มก็จะเป็นขนาด A5 นะครับปกแจ็คเก็ตนี่กระดาษดีมากนะครับเป็นกระดาษอาร์ตเคลือบสีสีนะครับแล้วก็ปกของปกแจ็คเก็ตก็จะกว้างกว่าปกตินะครับปกด้านในนะครับปกด้านในเป็นสีม่วงนะครับพิมพ์ด้วยกระดาษอาร์ตการ์ด300 กรัมนะครับเคลือบด้านนะครับซึ่งจะกันรอยได้ในระดับหนึ่งนะครับส่วนกระดาษของเนื้อเรื่องนะครับก็จะเป็นกระดาษ Green Offset นะครับส่วนตรงหน้าสีก็จะเป็นกระดาษอาร์ตมันนะครับเรียกว่าสเปคกระดาษนี่จัดหนักจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะครับส่วนราคานะครับจะอยู่ที่ 399 บาทบวกส่ง 60 บาทนะครับใครที่ P100 เล่มแรกก็จะได้ของขวัญจากพี่สุพจน์เอด้วยนะครับและแต่ละชิ้นก็จะไม่เหมือนกันด้วยนะครับซึ่งผมไม่ทันนะครับแต่ผมก็ยังได้ของแถมมาด้วยเช่นกันนะครับซึ่งบอกตรงนี้เลยนะครับว่าทางพี่สุพจน์เอนะครับไม่ได้สปอนเซอร์ผมนะครับผม pre-order ด้วยเงินของตัวเองนะครับซึ่งถ้าใครสนใจนะครับเข้าไปในที่เพจ Facebook ของอภัยมณีซาก้าได้เลยนะครับพิมพ์ว่าอภัยมณีซาก้านะครับถึงแม้เล่มหนึ่งจะปิด pre-order ไปแล้วนะครับแต่สามารถไปติดตามและสอบถามกันได้เลยนะครับเพราะที่เพจจะมีข้อมูลอัปเดตให้ได้รู้กันอย่างแน่นอนนะครับสรุปนะครับหนังสือการ์ตูนเรื่องอภัยมณีซาก้านะครับเป็นหนังสือการ์ตูนไทยที่เรียกว่าลายเส้นนี่แบบสวยนะครับสวยมากๆนะครับและเนื้อเรื่องก็สนุกด้วยนะครับถึงแม้ว่าราคาจะอยู่ที่ 399 บาทนะครับแต่ว่าผมคิดว่ามันคุ้มค่านะครับกับเงินที่จ่ายไปนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆสนใจเนี่ยผมก็แนะนำให้ซื้อเลยนะครับเพราะว่าเป็นการ์ตูนไทยที่ค่อนข้างดีทีเดียวเลยนะครับเอาละครับถ้าชอบคลิปของผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
泣きたくなるような辛い時もあるけど、いつも俺たち頑張ってきた。